ดับไฟตกโลกโลกัน
เฮ้ยมันกด
เฮ้ย
6 อยู่ที่อุณหภูมิ 13 องศาเซลฟา
ตอนนี้นะ
18 15 16 14 15 13
กูว่าห้องนี้ว่ะ Robert Hand do you hear me ไม่ตอบนะ เฮ้ย I'm here ไอสัตว์กูไปแล้ว เอ้ย กูมาแล้วเว้ย
เพื่อน ถ้าเกิดสมมติว่า
บ้านมี 3ชั้นมีชั้นใต้ดินชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ชั้น1ชั้น2แล้วก็ชั้นใต้ดิน กูเอา
ถ้าเกิดสมมติผีอยู่ชั้นบนอ่ะชั้นสูง ไอชั้นอะไรวะชั้นใต้หลังคา
โอเคมีเวลา 2 นาทีครึ่งนะครับ ในการทำ task
ชั้นใต้หลังคา
อ๋อคือ
<laughs> ให้
เอาแล้วกูเอากล้อง
เขาให้เวลาเรา2 นาที
กูเอา spirit box ไว้ไหม
ทำไมเนี่ย ดับโปรเจคเตอร์ไปแล้วก็ทำเอาไป
เอาไปเลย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 
โอเค
เลยไปเลยไปเลย
เอารอไปแล้วรอไปแล้ว
แล้วไอเนี่ยไอ
หนังสือเนี่ย
EMF อะ
เอาไปเอาไป
เอ็มทำเอาไปแล้วถ้ายังอ่ะเอ็มแบบ
ก็แล้วเกลือ
คือยังไม่ต้องก็ได้
เออไม่ต้อง
เอ้ยแล้วที่วัดโควิดที่ตรวจไข้
รอไปแล้ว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 
เอาไปแล้วเอาไปแล้วทำไปแล้ว
โอเคกูก็พกแค่ spirit box กับไฟฉายนะตอนนี้
เอ็มอะพี่ เดี๋ยวไฟจะเอาไอ้นี่ไปด้วยหนังสือไปเลย
หนังสือมาแล้วหนังสือมาแล้วหนังสือมาแล้วเอามาแล้ว
หนังสือ ไปไปพร้อม
เอาถ้าพี่ถ้าหนังสือไอคิวไปแล้วเหรอ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
กล้อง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 
งั้นไอเบียเอากล้อง
เออเบียร์กล้องมา
ขาตั้งกล้องด้วยนะ
เออขายแล้วก็
เอมม่าผีชื่อเอมม่ารุกตอบสนองกับทุกคนไม่ได้อยู่คนเดียว
เอ็มมา เอ็มมาเอ็มมาเอ็มมาอะไรนะ
เอมม่ารุก
เอ็มมาลุก อ้าวไอสัตว์ใครใส่กล้องวะ
รุก
เดี๋ยวกูรับเอง
What the fuck
มีเวลา2 นาทีครึ่งใช่ป่ะโอ้โหบ้านใหญ่
แป๊บ ใช่ใช่ ถ้าผีมาถ้าเสียงซะแมนเลยกูไม่รับนะไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วบ้านนี้มันใหญ่ซะด้วยเนี่ย
คุณรับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในบ้านผีสิงนะครับก็เป็นบ้านที่บอกได้เลยว่าเฮี้ยนมากนะครับ
อยากเอายังแกะไปเอาหลอนๆจัดให้ไป มันอ่ะไปไหนกันแล้วอ๋อขึ้นชั้นสอง
รายงานเรื่อยๆรายงานเรื่อยๆทำอุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่
ตอนนี้ อยู่ที่อุณหภูมิ 13 องศาเซลฟา
ตอนนี้นะครับมืดตึ๊บเลยสัตว์
ห้องนี้ห้องนี้
เข้าไปในห้องนี้ตอนนี้มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 17 องศาโซฟา
โอเค
เซลเซียส
ข้างหน้าประตูเปิดว่ะ
ผีชื่ออะไรนะครับ
เอมมาบรูค
เอ็มมา
18 องศาโซฟา
บรูค บรูคเหรอ
รุก
เอ็มมาลุกเอ็มมามอง
มองดูเธอ
อ๋อ เอ็มมา
4 องศา
เฮ้ยใจเย็นดิไอ้เหี้ย
แวะอยู่ เรียนอะไรเป็นคนใจร้อน
เท่าไหร่เท่าไหร่
5โอเคเว้ย
น่าจะข้างล่างวะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามันเราขึ้นไปข้างบนห้องใต้ดินแล้วเอ้ยทำไมเมื่อกี้6อ่ะเอ้ยทำไมเมื่อกี้9อ่ะอะไรวะ
ห้อง ขึ้นไปข้างบนห้องใต้ดินเหี้ยอะไรมันเดินผ่านมันเดินผ่านวะ
ผีผ่านผีผ่าน
เฮ้ยแสดงว่ามีสิทธิ์ข้างบนสูงมากนะ
ถ้าเกิดเราขึ้นมาข้างบน ถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้เราจะร้องไห้ 11
โอ้ยเหี้ยเออโอเคไม่
13 ไม่
เอ้ยไฟไอ้ไทม์อุณหภูมิมันหลักสิบตลอดทางเลยปะ เป็นปกติว่าอุณหภูมิอ่ะเพราะถ้าไฟถ้ามันไอเนี้ยถ้ามันไม่เปิดเขาเรียกว่าอะไรวะ
ใช่
เออ เครื่องปั่นไฟอ่ะให้เกิดเครื่องปั่นไฟไอ้เทอร์โมมิเตอร์ทำงานไม่ได้นะเว้ย
โอเคตามนั้น
ลิ้นกูพันที่หายเลยเมื่อกี้
ว่าอยู่ข้างล่างแน่เลย
ไม่ใช่บ้านนี้มันน่ากลัววะเออเริ่มกลัวจริงแล้วเนี่ย
เออบ้านนี้น่ากลัว
เอาก็ไทม์บอกเอาแบบน่ากลัวน่ากลัวก็จัดให้เลย
ห้องนี้เท่าไหร่
10 10 10 10 10 10เฉย ทำไมประตูมันเปิดบางห้องวะ
เออ ห้องนี้มี10
ผีเป็นคนต้อนรับไงมารยาท
ห้องนี้แหละห้องนี้7เลย9เลย ตรงนี้เลย
โอเคตรงนี้กูตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
เออ
กูตั้งละ
เฮ้ยเสียงมีบ้านดีปะ วางดอทอัดอะนั่นแหละ
เปิด spirit box เลยบอกไอ้
เออเรายังไม่แน่ใจนะว่าห้องนี้เปล่า
ห้องนี้แหละ 9
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละไปเอาเกลือมาวางก่อนปะ
เออวาง
ไปเอาเกลือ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 มา
ไอ้นี่ก่อน
เอ้ยไฟเปิดได้ปะเนี่ย ไฟเปิดไม่ได้ ไปเปิดไอ้นี่ก่อนดิเ
ใช่
เครื่องปั่นไฟอ่ะ
ปิดไอ้นี่ก่อนนะเออเครื่องปั่นไฟอะอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้
ข้างบนข้างบนสุดเลย แล้วว่า
เรายังไม่ได้เปิดเรายังไม่ได้เปิดไฟเลยอะ
มันหมด มันหมด2 นาทีแล้วอะเราว่าโดนแน่เลยวะ
ห้องไหนนะห้องหน้าปะ
ได้ยินเสียง ห้องนี้แหละ
ให้วางเกลือไว้ตรงไหน
วางไว้เลยวางตรงไหนก็ได้วางมั่วๆไป
ให้หมดแล้วทิ้งขวดเลยนะ เดี๋ยวกูเปิดไอ้นี่ใหม่ก่อน
ทิ้งเลย
เก็บเปล่าหนังสือกูไปไหนอะกูเอาตรงนี้ดีกว่าลืม
ไม่มีการเหยียบเอ้ยมี
ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยเหยียบหนึ่งอันเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรเดินอะ
เดินไปทางนี้
เออเออไม่คิดเสียงเดินอะใช่ปะ
ไม่ได้เอา UV มา
ทางซ้ายทางซ้ายเว้ย
เอา UV แป๊บ
ไปเลย
ทำอยู่กับกูนี่ดิวะหรือว่าจะออก
อ่าอยู่นี่อยู่นี่เสียงใครเดินเสียงใครเดิน
เงียบเงียบ
เมื่อกี้ได้ยินป่ะไอเบียร์
ออกก่อนละ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยิน
ออกก่อนละ
เออเดี๋ยวกูจะถามมันนะเฮ้ยเนี่ยเดินใกล้ๆเลยซ้ายซ้ายกูเฮ้ยตรงโต๊ะตรงโต๊ะตรงโต๊ะเดินอ้อมมาขวาแล้ว
ผีเสียงเดินชัดขนาดนี้ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่เวทว่ะ
เฮ้ยเสียงหายใจเสียงหายใจเสียงหายใจไอ้สัตว์
ดีนะที่ไม่ใช่ไอ้
ใช่เหรอ
เออให้กูเปิด
เหี้ย
spirit box คุยกับมันปะ
เอาคุยเลยคุยเลย
คุยเลย
บอกว่าอะไร
มันตอบ
คุยเลยคุยเลยเอมารุกเอมารุกเอมารุก
บอกว่ามันชื่ออะไรมันชื่ออะไร เอมา look do you hear me Emma look do you hear me
เอ็มอ่ะเอ็มอ่ะแฮะ
Emma do you hear me ไม่ตอบ
ลองเรียกว่าพม่าดิ
พม่า do you hear me ยังไม่ตอบไอ้เหี้ยถ้าตอบมานี่เฮียเลยนั่นแหละ
ถ้ามาจริงนี่ฮานะ
เอ้ยอันนี้ก็เหยียบเหรอ
เยี่ยมหมดเลยเว้ย
อย่าหมดเลย เดี๋ยวถ่ายไปปะล่ะ
Emma look do you hear me
ไม่ได้ถ่ายไปเลย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเลย
แต่ไม่เขียนนะไม่เขียน
Emma look do you hear me ไม่ตอบนะตอนนี้ ให้กูเปิด spirit box
Where are you Where are you ถามไปดิ Where are you เปิดไปเลย
Emma look where are you
ด่ามันด่ามัน
Fuck you Emma Emma look do you hear me
Where are you Give us a sign
Emma look where are you give us a sign ไม่ตอบอ่ะเดี๋ยวกูโยนเครื่องแล้วมึงพูดกันนะโอเคปะ
เออไอเฮียพูดเลย
ไปเอาเลย
บัดดี้แมรี่เอมมา บัดดี้แมรี่
Emma look do you hear me Emma look do you hear me
เอม มาเอฟอาไซ
เฮ้ย
มึงเขียนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินปะได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินเฮ้ยมันโยนแก้วลงมา อ๋อคิวโยนเหรอ
ไม่กูโยนกูโยนกูโยน
เมื่อกี้เสียงเหมือนอะไรเคลื่อนอะเก้าอี้เหรอไม่รู้อะอุ้ย
เออไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่นู่นอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่
ไอเบียร์ไอเบียร์ไอเบียร์ ไอเบียร์ได้รูปมันไอเบียร์ได้รูปมันไอเบียร์
ไอ้เหี้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ไปออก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 เลยออกเลยออกเลยออกเลย ออกได้ออกเว้ยออกได้ออกเว้ย
ไอเบียร์ได้รูปมันไอเบียร์ได้รูปมัน
โอ้ยเหี้ย สวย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 
สี่
ออกเลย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  อ่ะเราเข้าไปใหม่ไปเราทำไงต่อดีอะ
มีภารกิจสำหรับสติ๊กไหม
ไหน
ไม่มีว่ะเอ้ยแล้วเราก็ไม่ได้
ไฟฉายนี้มันต่างกับอันเก่าไงวะ
เอา crucifix มาด้วยอ่ะ
มันให้ผีเป่าเทียนแล้วก็ หาผีแล้วพี่ไร
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราไม่มีไฟแช็ก
เอ้ยแต่เรายังไม่ได้ไอ้นี่นะเว้ยเรายังไม่ได้เบาะแสนะว่ามันอุณหภูมิด้วยนั่นเป็นอะไร
มันเขียนปะวะน่ะ
ต้องเข้าไปดูปะ
โอ้ยเหี้ยทำไมมันกราฟสองอะ
กูหยิบเกลือมานะ
เกียร์เกือบอีก
อันหนึ่ง ขอเตรียมของ
กูจะโรยเกลืออะไรเหี้ยถ้าไม่ไปกินจินเพลเยอร์นะไอ้สัตว์
<laughs> แม่งโผล่มาปุ๊บแม่งโรยเกลือโชว์เลยเหี้ยเซาเบย์สัตว์ผีเซาเบย์เหี้ย
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนระวังระวังนะ เดี๋ยวเข้าไปมันมีอยู่ตอนนึงเราเข้าไปหาเพื่อนเราเข้าไปเรียนไม่ทันได้เข้าประตูเลยมันปิดปังอัดหน้าเพื่อนอยู่คนเดียวเนี่ย
อุ้ย
มันหัน
โคตร โคตรนี่ โคตรเฮี้ยน เฮ้ยเฮ้ยเครื่องดัง EMF ดัง
มันดังสี่ตลอดเวลาเลยอ่ะมันแต่
เท่าไหร่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แง่ แง่แง่
Emma look do you hear me
ดุจัด เขียนด้วยมันเขียนด้วย
Emma look do you hear me
โอ้ลายมือหมออีกเอาผีลายมือหมอนี่ชอบจังเลยอ่ะ
Emma look do you hear me
แน่จริงมึงดูดไอ้เดิน
มันไม่ตอบมันไม่ตอบมันไม่ตอบ
MF ลงละ
เอียเท่าไหร่เมื่อกี้มันห้าปะไม่
เฮียโคตรเฮี้ยนไอสัตว์ขนลุกเลยเมื่อกี้ มึงโรยเกลืออีกไหมอ๋อโรยแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงไหนอะ เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
วิ่งวิ่งหันหันหัน
เออนี่ฮาระนี่ฮาระ
เฮ้ยกูโดนเฮีย
อ๋อ
ออกออกเลยคิวออกเลยออกเลย
ต้องดึงกูเข้ามาอยู่นั่นแหละ
อ้าวไอเบียร์โดนเหรอ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โหดุนะเนี่ย
เฮียโคตรดุผีเฮียอะไรโคตรดุ
เข้าไปทีไรมันหันทุกทีเลยใช่ปะ
ให้เราติ๊กว่าอะไรเหรอ
ไม่ demon ก็จินอ่ะไม่ demon ก็จินอ่ะแต่มัน
อ้าวเราติ๊กไม่ได้นี่หว่า
ตายแล้วโง่
ติ๊กได้ Demon Moroi
demon
The Mimic
เดี๋ยวไม่มี
ติ๊ก demon นะ demon
เราเดาว่า demon แล้วนะ
ไม่ได้
ดุชิบหายเลยมันมีแค่
เออ
ghost writing ไม่มีข้อมูลคุยอะไรเลยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
แค่กูผีกูวิญญาณโดนวิญญาณขึ้นรถมาแล้วนะมึงจุดธูปเชิญกูยังอ่ะ
เออกำลังขอเข้ามาอยู่
เอาออกมาซะ Poltergeist เหรอ
หรอ ฮะมันเป็น poltergeist ได้ไงวะ
Poltergeist
ผีโยนของ
มันไม่เห็นโยนโง่เลยนะมันโยนแต่ตัวเราอ่ะมันโยนโยนโยน
Poltergeist กูจับไม่เพี้ยได้ของที่โยนอะมีแค่กูคนเดียวที่โยนอะ ผีไม่โยนคุยเลยเอ้ยเดี๋ยวเราซื้อ
ใช่ผีแม่งพูดอย่างเดียวเลย
candle มีแล้ว crucifix ก็ต้องสองอัน
ไออันนี้น่าจะดุสุดแล้วปะที่เล่นมาเนี่ย
กดติ๊ก lighter parabolic มาครบ